สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กันกับ Bankrupt Demon King นะครับ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพามาดูตัวของน้อง Lucia นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยไปดูประวัติของน้องกันก่อนเลยละกัน คือในเกมเนี่ยมันเขียนเอาไว้ว่าเป็นเทวดานะครับ แต่ว่าผมว่าหน้าตาแบบน้องเนี่ยน่าจะเรียกว่านางฟ้ามากกว่านะงุย บางทีกูก็เกลียดตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย เขาบอกว่า Lucia เนี่ยเกิดในเซนต์ไกอานะครับ ดินแดนแห่งทวยเทพ เกิดในทวยเทพชนชั้นสูง นางเนี่ยมีบทบาทสำคัญในสงครามระหว่างเทพกับปีศาจในฐานะนักรบในกองทัพเทพ แต่ไม่นานเนี่ยก็กลายเป็นเทวดาตกสวรรค์เมื่อสงครามสิ้นสุดลง เหตุผลที่นางกลายเป็นเทวดาตกสวรรค์นั้นไม่มีใครรู้ แต่ชัดเจนว่านางเลือกเส้นทางนี้ด้วยตนเอง แสดงว่าก็น่าจะมีเหตุผลอะไรนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบทพูดของน้องสักหน่อยละกันนะ โอเคนะครับ ก็มาอยู่ในปราสาทของราชานะครับผม ราชาปีศาจ อ่ะ เดี๋ยวมาคุยกับน้องหน่อยแล้วกันนะ ปึ๊บ อันนี้คือน้องแนะนำตัวนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้มาคุยกับน้องเลยตั้งแต่ได้น้องมาเนี่ย หม่อมฉันคือเทวดาตกสวรรค์ Lucia สวัสดี Lucia รอคอยที่จะได้ร่วมงานกับเธอ หม่อมฉันก็เช่นกันในตอนนี้ อุ้ยน้องหน้าแดงด้วยน่ารัก นะ ในตอนนี้ เดี๋ยวเฮ้ย ใช่เหรอ ถามจริง แค่เนี้ยเหรอ เอา แค่เนี้ยนะ น้อง คุยกันก่อนดิ อันนี้นายพูดอะไรอ่ะ พระองค์มีอะไรจะพูดกับหม่อมฉันเหรอ เฮ้ย ดูน้องเดิน น้องเดิน น้องเดิน ไปซะแล้ว ใช่ มันมีอีกตรงจุดหนึ่งนะครับ ที่สามารถเอาน้องมาดูท่าทางได้นะ แต่ว่ามันซูมดูไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวตอน ตัดคลิปเดี๋ยวลองซูมให้ดูแล้วกันนะ ไม่รู้มันจะชัดหรือเปล่า มันสามารถแสดงท่าทางได้นะครับ ผมน่าจะเคยให้ดูไปแล้วเนาะ ตอนมันอัปเดตใหม่ๆอ่ะ ก็มาดูท่าแรกกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่น้องบิดตัว น่ารัก น่ารัก อันที่สอง อันนี้เหมือนน้องเขี่ยเท้า ไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน เขินอะไรอยู่ไม่รู้ หรือว่าน้องจะขี้อาย ไม่นะ แต่ว่าไอ้ น้องอีฟมันก็ได้ขี้อายไปแล้วไม่ใช่เหรอ มาดูอันนี้กัน เหมือนจะโกรธนะครับ หรือเปล่า อุ้ย หน้าบึ้ง หน้าบึ้ง น่ารัก น่ารัก มีกอด มีกอด กอดแขนด้วย เท้าสะเอว เท้าสะเอว แล้วกระทืบเท้าด้วยเมื่อกี้ โอเคมาอันสุดท้าย น้องทำอะไรวะ เมื่อกี้คือโบกมือเหรอหรือว่าอะไร อ๋อมันน่าจะแตะอกแล้วก็แบบ ก้มหัวให้อะไรอย่างงี้มั้ง มันดูน้องนั่งได้ด้วยนะ นี่นี่ นี่ เห็นกางเกงในปะวะ เห็นไหมวะ เอ้า นี่ไงผมว่าแล้วมันต้องคุยกับน้องได้มากกว่านี้ เพราะว่าผมจำได้ว่าผมอัพดาวน้องมา ใช่ใช่มาคุยใหม่คุยใหม่อีกรอบ อ่ะ เราจุดๆๆนะครับ มีอะไรจะพูดกับหม่อมฉันหรือเปล่า โอ้ แค่มองปีกของเธอน่ะ พวกมันเป็น ปีกสีขาวก่อนกลายเป็นเทวดาตกสวรรค์หรือเปล่าอ่ะ ทำไมตรงนี้มันเป็นรอลือหรือรอลือวะ ทำไมฝ่าบาทถึงสงสัยเรื่องนั้น เลิกมองปีกของหม่อมฉัน แล้วน้องน่าโกรธด้วย น่ารัก <laughs> เอ้ย แต่ว่าผมไม่มองที่ปีกหรอกนะ เอ๊ะ นั่นใช่ฉันคำถามที่งี่เง่า เดี๋ยว เราพูดอะไรของเราเนี่ย อันนี้น่าจะคิดในใจ เธอเป็นสัตว์ป่าที่ถูกอัญเชิญที่เย็นชา คือมันใช้อะไรแปลวเนี่ย เฮ้ย ผมถามจริงเถอะ ใช่ พวกมันน่าจะเคยเป็นสีขาว น่าจะอย่างนี้มากกว่านะ เราก็งงนะครับ เอ๊ะ Lucia อาจใจดีกว่าที่ฉันคิด คือยังไงกันแน่วเนี่ย อุ๊ย แต่หน้าตาน้องเปลี่ยนไปอีกแล้ว เอ๊ะ ได้50เพชรด้วยว่ะ เอ้ย ไม่ใช่ทับทิม ทับทิม หลงตลอด นี่ตอนน้องก็นั่งเก้าอี้เหรอ น้องทำอะไรอยู่ไม่รู้นะ โอเค ก็เสียเวลามานิดหน่อยแล้วนะครับ ก็มาลงด่านกันดีกว่า ด่านที่ผมจะลงเนี่ยก็คือด่านบทที่4นะครับ เป็นภูเขาหิมะนะ ซึ่งจริงๆผมผ่านด่านนี้แล้วนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่าผมฟลุกนะครับ ผม <laughs> ฟลุกจริงจังมากนะฮะ ด่านนี้ ก็ ไปเริ่มกันดีกว่า เอาตั้งแต่ด่านแรกเลยแล้วกันเนาะ โอเค เริ่มมาเอาเป็นสะท้อนกำแพงก่อนแล้วกันนะครับ ความสามารถของน้อง Lucia เนี่ยก็จะให้สังเกตตรงวงเวทด้านล่างนี้นะครับ ที่มันเป็นสีดำๆเนี่ยเห็นไหมนี่เปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วนะครับ ถ้าเป็นสีขาวแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นเหมือนแบบเพิ่มพลังป้องกันให้น้องนะครับ เวลาน้องได้รับ damage เนี่ยจะได้รับ damage เบาลงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีดำเนี่ยมันก็จะ damage แรงขึ้นนะครับ ให้สังเกตดูดีๆนะ มันจะแตกต่างกันจริงๆนะเรื่อง damage เนี่ย วงแหวน เอ้ย วงล้อมน้ำแข็งนะ อาจจะเห็นได้ว่าเวลาเป็นวงล้อมสีขาวๆอ่ะ เอ้ยไม่ใช่วงเวทสีขาวอ่ะ มันจะ ทำ damage ประมาณ3ครั้ง มอนถึงจะตายใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็นไอ้วงเวทสีดำอ่ะ ประมาณ2ครั้งก็แตกแล้วนะครับ อะไรแตกวะ <laughs> ทำไมผมใช้คำพูดแปลกๆเนี่ย เอาความเร็วโจมตีแล้วกัน ส่วนที่บอกไปว่าผมฟลุกผ่านด่านนี้เนี่ยมันมีเหตุผลจริงๆนะครับ คือ ผมก็ใช้ตัวของ Lucia เนี่ยแหละในการลงด่าน แต่ว่าที่ผมบอกว่ามันฟลุกเพราะว่าผมไปเจอไอ้เทพธิดาแล้วไอ้เทพธิดาเนี่ยมันแลกไอ้นี่ได้เป็นชีวิตสำรองได้นะครับ แบบคืนชีพอีกรอบหนึ่งได้อะไรอย่างนี้ แล้วผมก็ไปตายก่อนที่จะถึง ด่านบอสตัวสุดท้ายอ่ะแล้วก็คืนชีพกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งพอไปถึงไอตัวบอสตัวสุดท้ายเนี่ย ผมก็ไปตายตรงนั้นอีก แล้วก็ใช้เพชรคืนชีพกลับขึ้นมาอีก แล้วก็ผ่านด่านได้นะครับ ผมก็เลยบอกว่ามันฟลุกนะ ซึ่งจริงๆเนี่ยผมใช้ Lucia ลงด่านนี้เนี่ย น่าจะประมาณสัก ด่านที่30เองมั้ง30กว่าๆเองนะครับ แต่อันนี้ผมก็อัพ Lucia มาเยอะอยู่เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าผมไม่อัพมานะครับ ก็ประมาณเวล25อยู่อะ25กะว่าจะอัพเพิ่มกว่านี้อยู่เหมือนกัน แต่ว่าต้องฟาร์มของนิดหน่อยนะครับ เป็นตัวละครที่แบบ เวลาใช้ skill หรือแบบน้องแบบมีรูปโผล่ขึ้นมานี่ผมแบบใจแบบไม่ค่อยดีไงไม่รู้ รู้สึกไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวไม่รู้ใจผม จะเหลือบไปมองอยู่ตลอดเวลาว่า นั่นแหละนะ เฮ้ยจริงๆมันดูโฆษณาได้นะครับ ขอดูโฆษณาหน่อยแล้วกันนะ เอ้า เมื่อกี้มันเน็ตหลุดด้วยครับ แล้วมันไอ้นี่เลยอะเวรกรรมสุดๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่รู้ว่าได้เพชร ไม่รู้ว่าได้ทับทิมด้วยหรือเปล่านะ เออ ก็เรื่อยๆไปนะครับ แต่ว่าผมเสียวๆเหมือนกันเนี่ย ช่วงนี้มัน เหมือนโทรศัพท์ผมไม่ใช่โทรศัพท์หมายถึงโปรแกรมอัดเนี่ยมัน เหมือนจะ เลิกอัดไปเองอีกแล้วอะไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน โอ้ยแหลกแหลกแหลก อันนี้น่าจะเป็นที่เน็ตนะ จะเห็นได้ว่า Lucia ผมเนี่ยยิงแล้วติดไฟฟ้าด้วยนะครับ แต่ว่ามันเป็นผลมาจากอุปกรณ์นะ น่าจะใช่ มันจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งเป็นแหวนเหลืองหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เราเปลี่ยนมาเป็น เอาขโมยชีวิตเพิ่มแล้วกัน นั่นไง ผมว่าแปลกๆแล้ว อันเนี้ยแปลกๆแล้ว โปรแกรมอัดผมแปลกๆแล้ว เฮ้ยผมจะตายเอานะเนี่ยแบบนี้ไม่โอเคเลย โอ้ เมื่อกี้มันอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับต้องขออภัยนะเพราะว่า โปรแกรมอัดมันไอ้นี่อีกแล้วโอ้แล้วผมเข้ามามุมตรงนี้ทำไมวะเนี่ย เพื่ออะไรวะเนี่ยบ้าเอ้ย โอเค เอาเป็น Critical Damage แล้วกัน จริงๆไอ้ทะลุทะลวงนี่ผมลองเล่นดูมันก็ดีอยู่เหมือนกันนะ เหมือนมันจะเอามาคอมโบกับไอ้ สะท้อนกำแพงได้เหมือนกันนะ เท่าที่สังเกตดู หวังว่ามันจะไม่หลุดอีก หวังว่า ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไรวะรอบเนี้ย เพราะก่อนหน้านี้อัดเกมนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ โอ้ยโอ้ย เอาเป็นวงล้อมไฟแล้วกัน โอเค โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกไม่มันไม่ได้แหลกหมายถึงว่ามันนัวเกินเมื่อกี้ มันไม่ได้แหลกแต่มันนัวเกินพวก ศัตรูเนี่ย ศัตรูมันใส่นัวผมเกิน เออ ต้องมาระวังไอ้หิมะที่มันตกมาใส่หัวอีกด้วยนะ โอ้มันมีไอ้ตัวสลามตัวนี้ด้วยนี่หว่าที่มันกระโดดมันใช่สลามหรือเปล่าไม่แน่ใจไหมเอาเป็น critical damage เหมือนเดิม เออ ขึ้นชื่อจริงๆผมวิ่งใส่กระสุนเนี่ย โอ้ยตัวนี้ก็ ยากอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค โอ้ผมแม่งต้องมาระแวงไอ้โปรแกรมอัดผมอีกว่ามันจะหลุดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะว่ามันเมื่อกี้มันมีเหมือนอะไรแจ้งเตือนมามันก็เลยไอ้นี่หรือเปล่าเหมือนกันนะ เออมันเหมือนมีโปรแกรมอื่นมันแจ้งเตือนขึ้นมาแล้วมันก็เลยดับไปอย่างนี้เหรอ โอเคไม่เป็นไรต้องโฟกัสโฟกัสดักหน้าดักหน้า31ละ แมงหมาพุงชน อุ๊ยอย่ามาทำเป็นสแลมดังใส่ โอ้แต่ผมไม่ได้สะท้อนศัตรูว่ะเสียดายจังอยากได้อะอ๋ออย่ามาทำเป็นรู้เยอะไอ้พวกเวร อ๋อ เอาเป็นลูกศรด้านหน้าเพิ่มแล้วกันนะ กันนะ อะไรของผมนักหนาวเนี่ย ผมว่าผมก็กินน้ำก่อนอัดคลิปแล้วนะทำไมมันเหมือนยังเสียงแหบๆอยู่วะ อุ๊ยอุ๊ย ไปต่อ อุ๊ยเราเวล max แล้วด้วย skill ไม่ได้เพิ่มละ โอเคไปต่อไปต่อ โอ้ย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 อย่าอย่าอย่าขอร้องละ มันแหลกด้วยนะไม่ใช่อะไร เวลาเจอศัตรูเยอะๆเนี่ย โอ้อย่านะขอร้องละขอร้องละอย่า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 ให้มันจบเร็วอย่างนี้ดิ หรือว่าคลิปนี้มันนานแล้วว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อัดมากี่นาทีแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ได้ดู อุ้ยบอสตัวนี้ โชคดีไป โอ้ยผมว่าจบแล้วแหละ <laughs> จบแล้วจริงด้วย อ๋อใช่จริงๆแล้วมันเหมือนมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับไอ้นี่นะไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า ผมอัพดาวนะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอัพดาวนะครับแต่มันน่าจะขึ้นอยู่กับเลเวลนะเดี๋ยวผมอ่านเนื้อเรื่องดูอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับของ Lucia เนาะ Lucia ลองนี่หน่อยไหมคุกกี้ทำจาก ริลิ มีต่อของอร่อยคืออะไรวะเนี่ย ริลินี่หมายถึง ไอปีศาจน้อยนั่นน่ะนะ เฮ้ยฝ่าบาทกัดไปแล้วมันสกปรก อุ๊ย นี่เราสกปรกขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย หรือว่าน้องไม่อยากจูบทางอ้อม นี่อันนี้อันใหม่ หม่อมฉันจะทำเพื่อริลิ หม่อมฉันไม่หิวแค่เอาที่ฝ่าบาทกำลังกินก็พอ เดี๋ยวมันยังไงกันแน่วะเนี่ย อะไรเนี่ยคือเราพูดอะไรของเราวะผมไม่เข้าใจแล้วผมเริ่มงงแล้วเนี่ย คือมันอร่อยจริงๆนะอุ้ยน่ารักน่ารักอีกแล้ว จริงไหม skill การทำอาหารของริริเนี่ยน่าอัศจรรย์ เงียบไปแล้ว แค่นี้เหรอ คือยังไงเนี่ย คือน้องต้องการอะไรจากเราหรือเปล่า แล้วทำไมเราพูดอะไรแปลกๆวะเนี่ย โอเค ก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับผม ไม่แน่ใจกับการแปลภาษาของเกมนี้เหมือนกันนะ ยังไงก็ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ให้มันแจ้งเตือนนะว่าผมได้ทำคลิปใหม่ลงมาแล้ว สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบายครับผม